สวัสดีค่ะ ภาษาไทยพาเพลินกับครูพลอยในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ภาษาต่างประเทศในภาษาไทยค่ะ สำหรับภาษาต่างประเทศที่นำมาใช้ในภาษาไทยนั้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีหลายคำเลยที่เราพูดคุยในชีวิตประจำวันของเรา แต่ว่าเรายืมเขามาใช้นะคะ มีด้วยกันหลายภาษาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาชวามลายู ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ใช่ไหมคะ ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นี้ เราจะเรียนการยืมนะคะ ที่เรายืมภาษาอยู่2ภาษานะคะ ก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนั่นเองค่ะ ครูจะส่งคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศในภาษาไทยไปให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้วเราก็มาคลิปนี้กันเลยค่ะ เป็นคลิปการทำไมคะ ช่วยกันทำแบบฝึกหัดนั่นเอง นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 32 ได้เลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ คำในภาษาไทยที่นำมาใช้จากภาษาต่างประเทศ นะคะ เขาก็มีให้เรานะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ไปเขียนให้ตรงกับภาพ แล้วสังเกตลักษณะของคำ มีคำว่าอะไรบ้างคะ เต็นท์ หอยจ้อ ซาลาเปา ก๊อก เทนนิส ขนมเปี๊ยะ นะคะ ทั้ง6คำเนี่ยแน่นอนว่าเป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาต่างประเทศนั่นเอง แต่จะเป็นประเทศอะไรนั้นเรามาดูหัวข้อแรกกัน เขาให้มานะคะว่าเป็นคำที่ยืมนะคะ เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษ นั่นแสดงว่าภาพทั้ง3ภาพนี้เป็นคำภาษาอังกฤษนั่นเอง ภาพแรกที่เราเห็นนักเรียนใช้อุปกรณ์นี้นะคะ เราเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราเรียกว่าก๊อกใช่ไหมคะ ก๊อกน้ำที่เราใช้นั่นเอง ภาพที่2ค่ะ เราเรียกว่า เต็นท์ค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่3ค่ะ เป็นเครื่องอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมคะ เราเรียกว่า ถูกต้องค่ะ เราเรียกว่าเทนนิส ดังนั้นคำว่าก๊อก เต็นท์และเทนนิส ก็คือคำที่เรายืมมาจากภาษาอังกฤษนั่นเอง ต่อไปค่ะ คำที่ยืมมาจากภาษาจีนบ้างนะคะ คำที่มาจากภาษาจีน ภาพแรกค่ะ เราเรียกขนมชนิดนี้ว่า ถูกต้องค่ะ ขนมเปี๊ยะ นักเรียนก็คงจะเคยได้กินกันนะคะ ภาพที่2ค่ะ เป็นอาหารชนิดนี้ เรียกว่าเราจะเห็นบ่อยนะคะ ถ้าเราไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนใช่ไหมคะ เรียกว่าหอยจอนั่นเอง ต่อไปค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของ ขนมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ซาลาเปา ดังนั้นขนมเปี๊ยะหอยจอและซาลาเปา จึงเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอะไรคะ ภาษาจีนแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 39 นะคะ เป็นแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนะคะ ในนี้นะคะครูให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอระบายลงในวงกลม หน้าคำที่มาจากภาษาอังกฤษและภาษาจีน ตามหัวข้อที่กำหนดให้ เขากำหนดอะไรมาคะ ข้อที่1ถึงข้อที่5เนี่ยเขากำหนดว่าที่นักเรียนจะต้องวงกลมเนี่ย มันจะต้องเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ ข้อที่1เขามีคำว่าจักรยานมาให้เรานะคะ 1 จักรยาน 2 เครื่องบิน 3 มอเตอร์ไซค์ 4 สามล้อ นักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ย คือคำไหนคะที่เรายืมมา นักเรียนลองเดาสิคะ ถูกกันไหมเอ่ย ค่ะ เรายืมคำว่ามอเตอร์ไซค์มานะคะ ถ้าภาษาไทยเราเรียกคำนี้ว่าอะไรคะ อะไรคะ เราเรียกว่า รถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะคำว่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2 มี 1 ตลาด 2 ออฟฟิศ 3 สวนสาธารณะ 4 โรงแรม คำไหนที่เป็นภาษาอังกฤษคะ ถูกต้องค่ะคำว่า ออฟฟิศนั่นเองออฟฟิศก็คืออะไรคะ ภาษาไทยเราก็มีเนอะสำนักงานใช่ไหมคะ ในโรงเรียนเราก็มีห้องสำนักงานนะคะ ถ้าเราทับศัพท์พูดมาเราก็จะพูดว่าออฟฟิศใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะข้อที่4นะคะ 1 วิทยุ 2 ไมโครเวฟ 3 ตู้เย็น 4 พัดลม นักเรียนคิดว่าเป็นคำไหนที่เรายืมมาจากภาษาอังกฤษคะ ถูกต้องค่ะคำว่า ไมโครเวฟนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่5นะคะ กุ๊ก พยาบาล ตำรวจ เกษตรกร คำไหนคะ คำนี้นักเรียนก็อาจจะงงว่าคำนี้มาจาก ภาษา ภาษาอังกฤษจริงไหม คำว่าอะไรคะคำว่ากุ๊กค่ะ คำว่ากุ๊กเป็นภาษาที่เรายืมมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองต่อไปนะคะหัวข้อที่2เขาให้เราวงกลมคำที่มาจากภาษาจีนค่ะ คำอะไรคะที่ เรา ทำไมคะยืมมาจากภาษาจีนโห 1ซาลิม2บะหมี่3สเต๊ะ4สุกี้ยากิโอ้ชื่อมันนี่โหเหมือนยืมมาจากภาษาจีนหมดเลยอะเราแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคำอะไรคะ นักเรียนลองเดาสิคะ ใช่แล้วค่ะคำที่สองค่ะฝนลงไปเลยนะคะคำว่าบะหมี่เห็นไหมคะบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยค่ะ ภาษาจีนต่อไปข้อที่7กรรไกรเกษตรกาแฟเก้าอี้ คำว่าอะไรคะที่มาจากภาษาจีน คำว่าเก้าอี้ค่ะต่อไปค่ะ ข้อที่8นะคะตะกรุดตะเกียงตะเกียบตะหลิวอะไรคะ คำที่4ค่ะตะหลิวนะคะต่อไปข้อที่9นะคะประหนันปัญญาปุ้งกี่ปินโต คำว่าอะไรคะที่มาจากภาษาจีน ค่ะคำว่าปุ้งกี่นั่นเองนะคะสุดท้ายนะคะ ข้อที่10อะไรเอี่ยมอีโต้โอสถคำไหนคะ คำว่าเอี่ยมนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเนี่ย ครูให้นักเรียนทำแค่2หน้าเท่านั้นก็คือหน้าที่32และหน้าที่39นะคะส่วนหน้าอื่นถ้านักเรียนอยากจะฝึกทำก็ได้นะคะแต่ว่าครูจะเริ่มให้งานนักเรียนน้อยลงแล้วนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้ทำไมคะไม่ เครียดจนเกินไปนะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจคำตอบและถ่ายรูปส่งมาในโน้ตกลุ่มไลน์กลุ่มด้วยนะคะอย่าลืมพิมพ์ชื่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ